3 ลักษณะของเมียที่จะทำให้สามีร่ำรวย ถ้าคุณมีเมียที่มีครบ 3 ข้อนี้ คุณต้องรักษาเธอไว้ให้ดีๆ เพราะเธอจะทำให้คุณร่ำรวย และมีความสุข โดยเฉพาะข้อที่ 3 ข้อ 1 เมียที่พูดจาไพเราะอ่อนหวาน รู้จักยกย่องชื่นชม และให้กำลังใจสามี จะทำให้สามีมีกำลังใจในการทำงานหาเงิน และมีความสุข ข้อ 2 เมียที่มี EQ สูง เธอจะให้เกียรติสามี และรักษาศักดิ์ศรีของสามีเธอ จะไม่เอะอะโวยวายต่อหน้าคนอื่น เวลามีปัญหา เธอจะนำปัญหามาคุยกันที่บ้านอย่างมีสติ และช่วยกันแก้ปัญหา คนภายนอกจะรัก และให้เกียรติสามีของเธอ ข้อ 3 เมียที่ยอมเชื่อฟังสามี เมื่อเธอเป็นฝ่ายผิด เธอจะไม่เถียงข้างๆคูๆเพื่อเอาชนะสามีไปซะทุกเรื่องทำให้สามีมีกำลังใจ และมีเวลาไปหาเงินหาทอง แล้วคุณเห็นด้วยกับผมไหมครับ เขียนบอกในคอมเมนต์ด้วยนะครับ